สวัสดีครับผมปรัชญาธิยาดีครับ
สวัสดีครับผมคมศักดิ์เหล่าธนาครับศัลยแพทย์กระดูกและข้อครับ
ครับ ครับรายการเพื่อคุณภาพชีวิตวันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่ นายแพทย์สมศักดิ์เหล่าวัฒนาท่าน นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน กระดูกและข้อนะครับท่านจะได้มาพูดกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่มีอาการปวดกระดูกสันหลังอยู่นะครับว่ามันเกิดจากอะไรสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ต้องถามก่อนเลยนะว่าที่ผู้สูงอายุนี่รู้สึก จะมีปัญหาทางนั้นนะ
ครับ
พอเพิ่นผู้สูงอายุปั๊บ ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมีโน่นมีนี่ต้องปวดโน่นปวดนี่ ถามว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาเริ่มนับอายุกันตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้ว สมัยก่อนเนี่ยผู้สูงอายุเราก็จะมักจะดูที่ตัวเลขนะครับหรือว่าประมาณสักหกสิบปี
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุสมัยก่อนข้าราชการหรือว่าพนักงานเอกชนเนี่ย ก็จะเริ่มเกษียณตัวเองเนี่ยนะฮะหรือบริษัทเกษียณให้เนี่ยตอนอายุหกสิบ
ครับครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลายๆบริษัทเอกชนนะครับ เริ่มจะลดอายุที่จะเกษียณพนักงานลงบางทีก็เหลือห้าสิบแปดบ้าง หรือห้าสิบห้าบ้างก็มีนะฮะ
ครับ
บางทีก็ ยังมีเรื่องของการเกษียณก่อนวัย Early Retire อีกนะฮะบางทีก็ห้าสิบก็เกษียณแล้ว
ครับ
งั้นถ้าในในทางการแพทย์จริงๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าคำว่าสูงอายุนี่หมายความว่าไงนะครับอาจจะหมายความว่าลักษณะของเซลล์ในร่างกายเนี่ยไม่มีการเจริญเติบโตแล้วแล้วก็มีแต่ความเสื่อมถอย นะฮะซึ่งทางการแพทย์จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าหลังอายุสามสิบปีไปแล้วครับเซลล์ทุกเซลล์ก็จะมีโอกาสเสื่อมหมด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าผู้สูงอายุจริงๆในตามความหมายของของหมอเนี่ยอาจจะ หลังสามสิบครับก็ถือว่าเข้าสู่วัยของความเสื่อมนะฮะ
ครับ
ก็เข้าเข้าสู่วัยของการที่ทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มจะเสื่อมถอยลงไป
ครับก็แสดงงั้นก็แสดงว่าที่เราพูดว่าสูงอายุนี่ก็แล้วแต่สถานการณ์
นะครับ ครับ
ถ้าวงการแพทย์ก็ถือว่าสามสิบขึ้นไปเนี่ยเอาละเริ่มแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าทางวงราชการหรือด้านธุรกิจนี่ก็จะมามองหกสิบ แต่บางครั้งบางคราวก็ไปต่ออายุซะอีกนะฮะเป็นเจ็ดสิบอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า
<laughs> สมัยก่อนฮะ
แต่ว่าวงการแพทย์ก็ถือว่าสามสิบโครงสร้างโครงสร้างของคนผู้สูงอายุเริ่มมีปัญหานะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ มามีปัญหาก็ถามถามว่า เมื่ออายุสูง ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ รู้สึกมันจะปวดหน้าปวดเอวปวดหลังปวดอะไรต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากกว่า ปกติมากกว่าคนที่เป็นหนุ่มสาว สาเหตุการปวดหลังปวดเอวอะไรต่างๆที่ว่าเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
ครับ วันนี้ที่เราพูดก็คือเรื่องของผู้สูงอายุกับโรคปวดหลังนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งโรคปวดหลังเนี่ยเราก็มักจะเจอได้มากขึ้นในคนที่สูงอายุนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะแล้วคนสูงอายุเนี่ยมีอะไรที่เป็นข้อด้อยหรือว่ามีลักษณะเด่นอะไรครับที่ที่ทำให้เขามีโอกาสที่จะมีอาการปวดหลังนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของคนสูงอายุเนี่ยความเสื่อมถอยมีทุกจุดแต่ที่เกี่ยวกับโครงสร้างของของคนสูงอายุเนี่ย มีหลายๆส่วนครับที่ถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดการเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วนะครับแล้วการเสื่อมถอยนั้นเนี่ยอาจจะไม่สัมพันธ์กับการใช้งานประจำวัน เพราะคนสูงอายุบางคนอายุห้าสิบปีหกสิบปีเนี่ย อาจจะยังต้องการทำอะไรอีกมากมายนะครับอาจจะต้องการปีนไปบนหลังคาไปซ่อมหลังคาด้วยตัวเอง
ครับ ครับ อ่า
อาจจะต้องการแบก จอบแบกเสียมไปขุดดินปลูกต้นไม้ด้วยตัวเอง
ครับ
นะบางคนอายุเจ็ดสิบนี่ก็ยังชอบไปเดินดูเลือกสวนไร่นาที่ตัวเองปลูกไว้นะครับนะ
ครับ
หรือบางคนหกสิบปีเกษียณไปแล้วก็ชอบไปเดินห้างนะครับซึ่งสาเหตุโดยส่วนใหญ่ในเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างนี่ถ้าเราวิเคราะห์ดูในเรื่องของร่างกายอย่างเดียวก่อนนะครับเราจะพบว่าจะมีอยู่ สามสี่ ส่วนที่ทำให้คนสูงอายุเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโอกาสปวดหลังเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับอันแรกคือเรื่องของกล้ามเนื้อครับอาจารย์
อ๋อกล้ามเนื้อนะฮะ
นะครับ คือตัวกล้ามเนื้อเนี่ยโดยปกติแล้ว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราดูลักษณะของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีหน้าที่ในการดึงกระดูก มีหน้าที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยโครงสร้างของมันจะเหมือนกับเชือกครับอาจารย์นะในเชือกที่ที่เส้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราดูเล็กลงไปเนี่ยก็จะมีเชือกเส้นเล็กๆๆอยู่ข้างในนะ
อ่าครับครับ
เป็นเป็นกุ๊บกุ๊บกุ๊บไปแล้วก็ประสานกันโดยเฉพาะพวกเชือกที่เส้นใหญ่ๆมากๆตามท่าเรือที่เราเห็นนะฮะจะเห็นว่าโอ้โหเส้นใยมันเยอะมากร่างกายของคนเราก็เหมือนกันครับตัวกล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยเส้นใยเล็กๆนะครับซึ่งถ้าในช่วงที่เราเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเรามีการบริหารเรามีการพัฒนาเติบโตด้วยสมบูรณ์เนี่ยเส้นใยกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะเติบโตมีจำนวนที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่
อ่า อ่าครับครับ ครับ
เส้นเชือกเนี่ยจะแข็งแรงกล้ามเนื้อจะแข็งแรงมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าตัวเส้นใยต้องเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวในแต่ละเส้นใยตรงนั้นต้องมีขนาดที่ใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ากล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นมาได้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นหลังจากสามสิบปีไปแล้วเนี่ยเราพบว่า จำนวนเส้นใยเนี่ยของกล้ามเนื้อเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเพิ่มมันได้ครับ
ครับ
งั้นถ้าเราจะเพิ่มเนี่ยก็ต้องเพิ่มช่วงที่เรามีการเจริญเติบโตนะช่วงนั้นต้องมีการบริหารที่ดีทานข้าว
ครับ
ทานอาหารให้ครบหมู่ฮะนอนให้ตรงเวลา
ครับ
ออกกำลังกายก็จะกระตุ้นให้เส้นใยมีมากขึ้น ในบางคนที่ช่วงเข้าสู่วัยรุ่นเข้าสู่วัยกลางคนเนี่ยมีเส้นใยกล้ามเนื้อที่สุที่สมบูรณ์เนี่ยโอกาสปวดหลังก็จะลดน้อยลง
ครับคุณหมอพูดมาตรงนี้เนี่ยทำให้ผมมองเห็นภาพเลยนะ
นะฮะ
ว่าสมมุติเราไปที่ท่าเรือท่าเรือนี่เห็นชัดเลย
ครับ
นะครับก็จะมีเชือก จากเรือเนี่ยโยงไปกับเสาที่ท่าเรือ มัดอย่างดีนะ แน่น เราจะเห็นว่าถ้าใหม่ๆเนี่ยสีมันจะสวยนะฮะ
<laughs> ครับ
แต่พอไปดูแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเป็นเชือกใหม่ๆนะครับมีสีสวยเป็นสีสีน้ำตาลที่เราดูนะ แล้วมันก็ดูแข็งแรง แต่ว่าหลังจากนั้นผ่านมาอีกสักปีกว่าๆสองปีกว่าตัวไปท่าเรือ เก่านะ จะเห็นว่าเขาผูกเหมือนกันนะไอ้เชือกอันเดิมเลยนะครับมันเริ่มเล็กลง
ครับ
นะมันเริ่มเปื่อยลง
ใช่ครับ
นะครับและไอ้เส้นใหญ่ๆที่คุณหมอว่าตรงนั้นมันเริ่มขาดนะมันเริ่มขาดเริ่มเล็กลง ผมมองเห็นภาพชัดเลยแต่คุณหมอเปรียบเทียบกล้ามเนื้อเนี่ยนะ
ครับเหมือนกัน ครับ
หมายความยิ่งใช้นะอายุยิ่งมาก
ครับ
มันก็ยิ่งเสื่อมมันยิ่งเปื่อยมันยิ่งหลุดอะไรต่างๆนะ
ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้ผมเห็นภาพแล้วนะทีนี้ตรงตรงนี้คงจะคุณหมอช่วยต่อเถอะ
ครับ เพราะทีนี้
นะ
ทีนี้คือพอคนสูงอายุเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเขาเล็กลงครับ
ครับ
นะ โดยโดยทั่วๆไปทุกๆคนนะฮะ ที่พออายุมากขึ้นเนี่ยขนาดกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเราไม่มีการบริหารที่ถูกต้อง หรือว่าสม่ำเสมอเพียงพอเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะเล็กลงตามธรรมชาติอยู่แล้ว เนื่องจากตัวเซลล์กล้ามเนื้อก็จะมีการหดตัวนะ เส้นใยกล้ามเนื้อก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ในบางคนที่อายุมากขึ้นแล้วตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยต้องพิจารณาว่าผิดปกตินะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อของท่านไม่มีทางที่จะใหญ่ขึ้นได้ ที่ท่านใหญ่ใหญ่จากไขมัน
อ่าใหญ่
<laughs> นะครับ
ใหญ่จากน้ำหนัก
จากน้ำหนักตัวสำคัญซึ่งไม่ดี
จากน้ำหนัก เอา ก็ยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยแหละผมก็ยังสงสัยเพื่อแล้วไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอจะสองเรื่อง
นะฮะ ครับ
ช่วยขึ้นชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักใช่ไหมคุณหมอก็จะวัดความสูง ไปแต่ละครั้งนะครับผมมีความรู้สึกว่านานๆทุกว่าไปนานๆไปทีเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ความสูงนี่มันลดลง
ครับ
อย่างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะไปล่าสุดเนี่ยมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมก็ยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ที่วัดความสูงมันถูกหรือเปล่า หรือว่าตัวผมมันมันทรุดลงไปนะ แต่ว่าจากเจ็ดสิบห้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจแล้วล่ะมันคงจะต้องมีอะไรที่ มันทรุดลงไปนะ
ครับ นี่ฮะที่อาจารย์พูดถึงนี่คือปัจจัยอันที่สองครับก็คือเรื่องของกระดูกครับ
ครับ
เมื่อเราอายุมากขึ้นฮะตัวโครงสร้างของกระดูกเราเนี่ยฮะจะมีการเรียกว่าตัว ความแข็งแรงของมันเนี่ยจะค่อยๆหายไป ความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยขึ้นอยู่กับโครงสร้างของกระดูกที่อยู่ชั้นในขึ้นอยู่กับแคลเซียมนะฮะขึ้นอยู่กับ เส้นใยของของตัวคอลลาเจนที่อยู่ในกระดูกทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยฮะมันก็จะค่อยลดลงบางลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในกรณีที่เป็นกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะมีผลทำให้กระดูกนั้นจะค่อยๆทรุดลงไป และหลายคนนะฮะมาเอ็กซเรย์มาวัดความสูงผ่านไปสี่ปีสามปีความสูงหายไปหกเซนติเมตรอย่างนี้ฮะ
ครับ
ก็จะตกกระจายเพราะฉะนั้นพยาบาลที่ตรวจคนไข้กระดูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเผลอเรอฮะ ชอบเอา record ความสูงเก่ามาใส่
อ่า
นะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่หมอก็จะดูทุกครั้งที่มาตรวจเนี่ยก็จะดูเรื่องของความสูงน้ำหนักตัวความดันชีพจรหรือว่ามีไข้ไม่มีไข้แต่พอเรามาดูตรงความสูงเนี่ยถ้าถ้าคนที่เช็คก่อนเข้าห้องตรวจหมอเนี่ย ขี้เกียจ ไม่ยอมพาคนไข้ไปวัดเนี่ย
ก็จะดูเรคคอร์ดข่าว
เราก็จะไม่รู้ครับ
อืม
นะมีอยู่รายหนึ่งมาหาเนี่ยบอกว่าเอ๊ะความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้า เซนทุกครั้ง
น่า
จุดห้าเนี่ยวัดได้จุดห้าทุกครั้ง
<laughs> ครับ
นะเป็นเวลาเกือบปีหนึ่งฮะ
ครับ
พอเผลอมาดูอ้าวทำไมเป็นลักษณะนี้ลองไปวัดดิปรากฏว่าเมื่อไปวัดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซน
อืมครับ
นะฮะนี่คือความสูงที่ลดลงไปซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องกระตุ้นหรือเป็นเครื่องเตือนให้คุณหมอทราบว่านี่เกิดภาวะของกระดูกบางเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่คนสูงอายุที่มีกระดูกบางก็จะมีโอกาสปวดหลังเพิ่มขึ้น
ครับ คุณหมอการันตีได้ว่าไอ้ความสูงเดิมเนี่ยมันไม่มีจะสูงไปกว่าเดิม
ไม่มีครับ
<laughs> มีแต่ลดลงมานะจะลดมากลดน้อยนั้นแล้วแต่
ใช่ครับ ครับ
บุคคลใช่ไหม
ครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่สองคือยิ่งอายุมากขึ้นกระดูกยิ่งบางปัจจัยที่สามคือยิ่งอายุมากขึ้นฮะจะมีหินปูนไปเกาะตรงกระดูกสันหลังเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะความบางกับหินปูนที่เกาะนี่คนละเรื่องกันฮะ คือ แคลเซียมที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปพอกพูนในเนื้อของกระดูกนะครับทำให้เรามีความแข็งแรง แต่ภาวะที่มันเกิดการใช้งานและกระเทือนกระดูกสันหลังบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะมีหินปูนมาเกาะทางด้านนอกครับ นะพวกนี้เวลาเอ็กซเรย์ก็จะเห็นเป็นคล้ายๆกับหินงอกหินย้อยบริเวณกระดูกสันหลังนะครับ
ครับ
ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าถ้ามันงอกเยอะๆนะครับแล้วไปเบียดที่ช่องไขประสาท นะซึ่งซึ่งร่างกายทำเป็นโพรงไว้อย่างดีนะครับเพื่อคอยปกป้องเส้นประสาทเนี่ยแต่ถ้ามันงอกเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปบีบทำให้เลือดไปเลี้ยงเส้นประสาทได้ไม่ค่อยดีก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมคนสูงอายุเวลาปวดหลังนั้นเวลาเดินไกลๆมักจะมีอาการปวดแก้มก้นนะฮะปวดลงน่องชาลงขา
ครับ ครับครับ
แล้วเวลาหยุดพักก็อาจจะดีขึ้นหน่อยเดินไปได้
อ่า
นะฮะกลางคืนบางทีตื่นขึ้นมาตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดแก้มก้นปวดน่องปวดหลังได้เหตุผลเพราะว่า
ครับ ที่ ที่คุณหมอพูดมาตัวนี้นะฮะ
ครับ
เอาตัวผมเนี่ยเป็นคนไข้ได้ อาการเหมือนทุกอย่างนะครับ
ครับ
เดินไปสักพักหนึ่งเดินไปสักพักมันมันมันก็ปวดหลังละนะ
ครับ
เดินไปสักพักหนึ่งมันก็ปวดน่องฉะนั้น เวลาพวกผมเนี่ยผมเป็นคนผู้สูงอายุเนี่ยเดินไกลๆเรียกว่ามันไม่เหมือนต่อเนื่องแต่เดินไปสักพักเราต้องขอหยุดพักก่อนนะเพื่อมันมันเมื่อยมันปวดอะไรต่างๆเนี่ยนะอันนี้บอกตรงว่า เป็นประจำอยู่
ครับ นะงั้นถ้าถ้าอาจารย์เป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็คิดถึงสาม สามปัจจัยที่ที่บอกนะครับว่าเมื่อเรารู้ว่าปัจจัยเรื่องของกล้ามเนื้อสำคัญปัจจัยเรื่องของความแข็งแรงความหนาแน่นกระดูกสำคัญปัจจัยเรื่องของความเสื่อมของกระดูกที่มีกระดูกงอกสำคัญเนี่ยถ้าเราป้องกันสามจุดนี้แต่เนิ่นๆเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดทีนี้ปัญหาเกิดเนี่ยถามว่า
ครับ ครับ
ผู้สูงอายุกับโรคปวดหลังที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นจากโรคอะไรบ้างครับเพราะว่าอาการปวดหลังเนี่ยมันเป็นคำรวมครับจริงๆแล้วมันจะมีสาเหตุที่แยกแยะออกไปอีกหลายๆสาเหตุที่เราเจอในคนสูงอายุนะครับส่วนหนึ่งที่เราเจอคือเรื่องของกระดูกสันหลังที่เคลื่อนครับอาจารย์
ครับ ต่อครับครับ
นะฮะ กระดูกสันหลังที่เคลื่อนกระดูกสันหลังตรงตรงตรงบริเวณเอวของเราเนี่ยมันจะมีประมาณห้าปล้องนะครับแล้วก็จะเรียงตัวสวยเหมือนรางรถไฟนะฮะปล้องที่หนึ่งต่อปล้องที่สองปล้องที่สามปล้องที่สี่แต่ละปล้องเนี่ยต่อกันตรงๆเป็นทุกจุดนะครับไม่ว่าเราก้มและไม่ว่าเราเงยเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ในแนวเดียวกัน แต่ว่าคนที่มีกระดูกสันหลังเคลื่อนตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีอาการครับเพราะว่ากล้ามเนื้อยังแข็งแรงอยู่ นะครับ ไปไหนมาไหนยกของได้แล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับว่ามีกระดูกสันหลังเคลื่อนสาเหตุอันที่เคลื่อนเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่โครงสร้างตั้งแต่เกิดมาเนี่ย พัฒนาไม่ค่อยดีนะฮะทำให้กระดูกสันหลังนั้น มันเกาะกันไม่ค่อยดีครับ
ครับ
พอมีการใช้งานในช่วงวัยหนุ่มสาวเนี่ยกระเทือน ก็เริ่มมีการแตกเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการเคลื่อนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกก็คือกล้ามเนื้อแข็งแรงดีก็ไม่เป็นไรพอเราอายุมากขึ้นหกสิบปีกล้ามเนื้อเริ่มหย่อนยานเริ่มเหี่ยวลงไปเนี่ยแรงพยุงกระดูกสันหลังแต่ละป้องก็ไม่ค่อยมีกระดูกสันหลังก็จะมีการเคลื่อนเยอะการที่กระดูกสันหลังเคลื่อนเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณที่ที่ที่จุดที่เคลื่อนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ตัวกระดูกเนี่ยก็จะไปกดทับโดนช่องไขประสาท
ครับ
นะครับก็ทำให้คนไข้เวลาลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือว่าเวลานั่งนานๆลุกขึ้นจะเดินเนี่ยต้องตั้งหลักก่อน
ครับหมาย
ต้องยืดก่อน
หมายความว่าทุกคนมันต้องเคลื่อนแต่ว่าจะเคลื่อนมากเคลื่อนน้อย
ครับ
แต่ว่าคุณหมอว่าตอนอายุ น้อยๆเนี่ยโดยมากเรายังไม่ทราบสาเหตุ
ใช่ครับ
เป็นยังดีอยู่เพราะ
ยังไม่รู้อาการครับ
พออายุมากครับนะครับไอ้โครงสร้างมันไม่ดีอยู่แล้วมันก็เริ่มแสดงออกใช่ไหมครับ
ครับก็คือกลุ่มกลุ่มทั่วๆไปก็คือเคลื่อนเหมือนกันแต่ว่าเป็นเคลื่อนในวงจำกัดนะฮะแต่บางคนเนี่ยมีโครงสร้างที่ไม่ได้เหมาะสมก็จะเคลื่อนเยอะขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่อายุเยอะๆจะจะเห็นชัดนะแล้วนั่งนานๆนั่งเก้าอี้จมๆนะฮะจะลุกขึ้นจะเดินเนี่ยต้องต้องงอต้องก้มหลังเดินไปสักพักหนึ่งครับถึงจะยืดได้นะฮะทีนี้ผมจะให้ดูเอ็กซเรย์ฮะเพราะบางทีเราบอกว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยดูไม่ออกเอ๊ะยังไงที่เรียกว่าเคลื่อนนะครับ
อ่า อ่า อ่าครับครับ
ลองดูรูปนี้นะครับ รูปเอ็กซเรย์รูปนี้เป็นรูปคนไข้ซึ่งมีกระดูกสันหลัง เคลื่อนแต่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะนิดหน่อยนะฮะถ้าเราดูป้องที่อันนี้คือป้องที่ที่ที่หนึ่งนะครับป้องที่สองฮะถ้าผมลากเส้นด้านหน้าของกระดูกป้องที่หนึ่งลงมาอย่างนี้อาจารย์เห็นไหมฮะมันจะตรงกัน
อ่า
นะฮะสองกับสามนี่ก็ตรงกันเป็นแนวโค้งเพราะหลังเราก็จะแอนนะครับ
ครับครับ
นะ สามสี่ก็จะตรงแต่ว่าพอสี่กับห้าตรงนี้ครับผมลากมาเห็นไหมว่ามันไม่ตรงกัน นะฮะ ตัวป้องที่ห้าเนี่ยมันถอยหลังไปนิดนึงนะฮะ ซึ่งเราดูรูปถัดไปฮะรูปนี้จะเห็นชัดเห็นไหมฮะ
อ่า อ่าฮะมัน
มันถอยหลังไปนิดนึง ดังนั้นการที่ถอยหลังแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่ามีกระดูกสันหลังเคลื่อนอยู่นะครับมันไม่ตรงกันแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้แง่งกระดูกของของป้องที่ห้าตัวนี้ฮะมันจะไปกดทับเส้นประสาทได้
ครับ
ทำให้คนไข้มีอาการปวดหลังปวดบั้นเอวนะฮะอาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งและเวลาปวดก็จะลงบริเวณแก้มก้นนะฮะเดินใหม่ๆก็ต้องงอหลังสักพักถึงจะยืดได้นะครับพอเดินไปก็เหมือนกับไม่เป็นอะไรเลยครับเดินไปได้นานก็ไม่เป็นไรยืดแล้วพอยืดกระดูกเข้าที่แล้ว
อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เวลาก้มๆเงยๆเนี่ยกระดูกก็จะมีการขยับแล้วการขยับพวกนี้ฮะถ้าทิ้งไว้นานๆเข้านะฮะจะขยับมากขึ้น จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปเบียดทับเส้นประสาทขาอ่อนแรงก็จำเป็นต้องเข้าไปผ่าแล้วก็เป็นดันในข้อที่ห้าเนี่ยกลับเข้าไปหาข้อที่สี่
ครับ
แล้วก็ยึดด้วยโลหะ กระดูกสันหลัง
ทีนี้คนที่
นะครับ
มีอาชีพก้มๆเงยๆอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับยกของขึ้นนะแบกของยกของขึ้นแบกของอะไรต่างๆเนี่ยจะมีปัญหานี้
ใช่ครับคือกลุ่มนี้ก็
มากมากครับ ครับ
จะมีปัญหาตอนที่เริ่มยกของหนักๆตอนอายุเยอะๆนะครับสมัยก่อนเอ๊ยยกได้เพราะกล้ามเนื้อช่วยแต่พออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อเหี่ยวไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอไปยก
ครับ
มันก็ไปไปกดไปดึงกระดูกสันหลังข้อที่เคลื่อนอยู่ทำให้เคลื่อนมากขึ้น
ครับ
พอเคลื่อนมากขึ้นกลุ่มนี้ก็จะมีอาการปวดหลังไม่ใครไม่ฉีกกล้ามเนื้อหลังนะครับต้องนอนพัก สามสี่ วัน นั้นในในคนสูงอายุที่เอ๊ะมีอาการปวดหลังเรื้อรังเกินเกินสองอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นต้องเอ็กซเรย์แล้วเอ็กซเรย์ต้องเป็นเอ็กซเรย์ที่มีการเคลื่อนไหวครับก็คือให้นอนเอ็กด้านหน้าด้านข้างตัวด้านข้างเนี่ยอาจจะต้องให้ขอร้องให้ให้ให้ผู้ป่วยเนี่ยก้มเยอะๆแล้วเอ็กทีหนึ่ง
ครับ
แอนหลังเยอะๆแล้วเอ็กทีหนึ่งเพื่อดูว่าระหว่างที่กระดูกสันหลังมีการก้มการแอนเนี่ย
ครับ มันมันจะเคลื่อน
มันเคลื่อนไหมเพราะบางครั้งเนี่ยไปเอ็กซเรย์ทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้ให้มีการเคลื่อนไหวก็จะมองไม่เห็นการการเคลื่อนของมันทำให้คิดว่าเอ๊ะ
อ่าครับ อ่ามองไม่เห็นเพราะมัน มันปกตินะครับครับ
ไม่มีไม่มีอะไรผิดปกติ นะครับ
คุณหมอพูดมาตรงว่าพออายุ ในน้อยๆนะ <coughs> กับอายุมากๆมันก็แตกต่างไปแล้วพูดถึงโครงสร้าง
ครับ
มันทำให้ผมนึกว่าเออคน ที่เขาบอกว่าอายุเป็นเด็กๆนะต้องทานนมให้มากๆหน่อยนะเพราะมันมีแคลเซียม
ครับ
นะ อะไรต่างๆเวลาทานอาหารก็ขอให้ทานถูกส่วนเพราะมันจะได้ส่วนโครงสร้างจะได้ดี อันนี้ก็จะย้อนไปว่า เรื่องอาหารการกินเนี่ยมันก็ช่วยสร้างมาตั้งแต่เริ่มแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือในเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกในสมัยก่อนเราก็ไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรคนสูงอายุหลายๆคนมีปัญหาเรื่องตัวที่หดลงเล็กลงไปวัดความสูงแต่ละปีหายไป
ครับ ครับ
หลังก็จะงองุ้มโก่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อมาเมื่อเรามีการใช้เครื่องที่เขาเรียกว่าวัดความหนาแน่นกระดูกมาเปรียบเทียบกันว่าเมื่อเราใส่ฉายแสงเอ็กซเรย์ไปปุ๊บเนี่ยแสงทะลุผ่านกระดูกออกมาตกไปที่จุดรับแสงได้มากน้อยขนาดไหนถ้ากระดูกเราหนาแน่นดีเนี่ยแสงมันก็ผ่านไม่ได้
ครับ ครับมันจะทึบมันจะทึบนะเออครับ
นะครับ มันก็จะทึบขึ้นมางั้นเครื่องมันก็จะอ่านมาว่าโอ้คนนี้กระดูกแข็งแรงดี
อืม
พอเราจับคนไข้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ที่ที่วัดความหนาแน่นกระดูกเราก็ได้ค่ามาอยู่ค่าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นค่าที่คนทั่วๆไปในปัจจุบันนี้เนี่ยมีอยู่
ครับ
ทีนี้ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีการวัดโดยก็เอาคนที่เราสงสัยว่ามีกระดูกบางมาวัดแล้วก็จะไปเทียบกับค่าที่เขาเก็บ เรคคอร์ดบันทึกไว้
จำมาตรฐานไว้
นะ ดูซิว่าเราต่างกับคนทั่วทั่วไปไหมอันนี้เป็นการคล้ายๆกับเป็นการคัดกรองคร่าวๆครับนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งไอ้ค่าที่อยู่ในเครื่องมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นค่าที่ที่ดีนะครับแต่เป็นค่าที่ประชากรในกลุ่มที่เครื่องเขาบันทึกไว้เนี่ยเขามีการ
ครับ ครับ
นะฮะเขามีกันว่าเขามีประมาณเนี้ยแต่ถ้าเรามีน้อยกว่าเขาเนี่ยเราเราหลุดเราหลุดเราหลุดค่ามาตรฐานของเขาไปเยอะก็แสดงว่าเราเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางเกิดขึ้น
ครับ
นะครับฉะนั้นในกรณีของกระดูกบางเนี่ยพอเรามีการศึกษาเราพบว่าตัวที่ทำให้กระดูกเราแข็งแรงและอยู่ได้นานหลายสิบปีเนี่ยคือแคลเซียม
ครับแคลเซียมนะ
นะแคลเซียมเราก็ต้องมาหาว่าเอ๊ะแล้วอาหารธรรมชาติเรามีมีเยอะไหมนะฮะแคลเซียมเนี่ยอาหารธรรมชาติสูงสุดก็คือนมที่มีเยอะนะครับน้ำนมธรรมดา
ครับ มานมนะฮะนมครับ
ทำไมนมถึงเป็นตัวเป็นตัวเด่นเป็นตัวชูโรงที่จะทำให้กระดูกของคนเราแข็งแรงเพราะว่านมนั้นหาง่าย
ครับ ครับ
นะครับการที่นมหาง่ายเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะบริโภคนมได้ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่สมัยก่อนเราไม่ได้มีการปลูกฝังนะครับให้ให้เยาวชนของเราเนี่ยทานนมก็ทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะในบางประเทศที่เขาปลูกฝังเนี่ยฮะตัวเขาใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นพอเราแข่งกับ
ครับ
ญี่ปุ่นแข่งเกาหลีในสมัยสักยี่สิบสามปีสิบปีที่แล้วอู้ตัวเขาเล็กๆนะฮะแต่พอมารุ่นนี้กลายเป็นว่าคนต่างประเทศเกาหลีญี่ปุ่นตัวใหญ่กว่าเราเยอะ
ครับ ครับ
นะก็กลับมาดูพฤติกรรมที่เขามีการเปลี่ยนแปลงไปคือเขาทานนมมากขึ้นนะอาหารนอกจาก ที่นมแล้วเนี่ยปลาตัวเล็กๆก็จะมีแคลเซียม
อ่า
นะฮะมีแคลเซียมสูงยอดผักแข็งๆก็มีแคลเซียมสูง
ครับ
แล้วเขาก็ศึกษาต่อไปก็พบว่าแคลเซียมเนี่ยจะเข้าไปในกระดูกได้เยอะๆเนี่ย ต้องทานตอนที่เรายังอายุน้อยๆอยู่ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า ช่วงที่อายุน้อยๆเนี่ยร่างกายก็จะโหยหาแคลเซียมจะดูดซึมแคลเซียมเข้าไปได้ดี โดยเฉพาะอายุที่มันยังไม่เกินสามสิบปีนะครับถ้าในกลุ่มที่เป็นเยาวชนและไม่เกินสามสิบปีนะครับทานนมได้เยอะให้ทานเยอะๆเลยครับมันจะทำให้แคลเซียมเข้ากระดูกแล้วพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะปวดหลังจากกระดูกบางก็จะลดน้อยลงไป
ครับก็ก็ถือว่า รัฐบาลก็มีนโยบายนะของเราก็
ครับ
แจกนมในโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าก็ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะว่ามันจะทำให้ โครงสร้างของของเด็กๆมันแข็งแรงนะครับแต่บางครั้งบางคราวก็ไม่ดีเพราะว่าเอานมที่ไม่ไม่ดีไปแจก
ครับ
<laughs> ดีไปแจกมันก็แต่ว่านโยบายที่ดีนะ
ครับ
ตกลงแล้วนม นมนี่เป็นตัวที่ให้ได้แคลเซียมมากใช่ไหม
ครับ ครับ
นมจาก เขารณรงค์ให้ดื่มนมจากแม่ก็เป็นนโยบายที่ดีใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้ว เอานมจากสัตว์เรื่องดี
ครับ
แล้วก็กระดูกคือปลานะครับถ้าทานปลาก็ดี ฉะนั้น ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย พระเด็กไทยนะเราเราเราได้ทานอาหารดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่เริ่มเด็กเล็กมาเนี่ยต่อไปโครงสร้างของเราก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณหมอเล่าฟังเกาหลีญี่ปุ่นสมัยเราไปสมัยโน้นตัวกันเล็กๆนะ เดี๋ยวนี้พวกคุณพวกเกาหลีญี่ปุ่นนี่ เรียกแบบนักกีฬาระดับ เรียกระดับโลกเลยนะเพราะว่าจากนมเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกนอกจากนมแล้วนะครับนอกจากปลาแล้วยังมีอาหารอย่างอื่น อีกไหมครับที่จะเสริมให้
มีครับอย่างอย่างเช่นเรื่องของตัวเนยนะฮะเนยนี่เราก็พบว่าแคลแคลเซียมแคลเซียมนี่สูงนะครับ
นมเนยนะนมเนยอยู่พวกเดียวกันนะ ครับครับ
ยอดผักแข็งๆนะครับกุ้งตัวเล็กๆปลาตัวเล็กๆเขาบอกกุ้งแพหนึ่งฮะที่เราทานนะฮะกุ้งกุ้งที่เราไปต้องต่างจังหวัดนะครับกุ้งตัวเล็ก
ครับ อ่า
ที่เขาทอดน้ำมันดีๆนะฮะ
ครับ
ทานเนี่ยโอ้แคลเซียมสูงมากนะฮะ
เรียกเรียกกุ้งฝอย
อ่ากุ้งฝอยเนี่ยฮะตามตลาดตามชานเมืองน่าจะมีแต่ใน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 กรุงเทพนี่ก็จะหาได้ยากหน่อยซึ่งตัวนั้นก็แคลเซียมสูงนะฮะ
อ่า ครับ ก็พืชผักโอ้แต่พืชผักบอกตรงว่ามันเลือกดีแต่ว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบนะ
ครับ
คงจะต้องต้องต้องเปลี่ยนเรียกว่าพฤติกรรมในการทานของเด็กๆสมัย ทั้งนมทั้งเนยให้ทานให้มากปลาเนื้อกุ้งฝอยพวกนี้ผักนะ
ครับ
เด็กไม่ค่อยชอบแต่ว่าต้อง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 เปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเลยครับผมก็จะพูดถึงว่าในกรณีที่ กระดูกบางจะเกิดปัญหาทำให้ผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยปวดหลังเนี่ย
ครับ
จากอะไรบ้าง
อ้าวนะครับครับ
นะครับซึ่งเป็นโรคนะครับ
ครับ เอาเราไว้ในช่วงที่ที่สองนะเราจะได้กลับมาว่ากระดูกบางนั้นเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็เราจะป้องกันรักษากันอย่างไรนะครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ
คัทค่ะ